เอโยกราบสวัสดีชาวโลบุตทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ใน map อะไรวะ map Skibidi Toilet นะครับผมก็ใช่ปะ Skibidi Skibidi Tower Defense เออนั่นแหละนะครับก็อย่างที่อ่าบอกไปในคลิปก่อนนะครับผมว่ามีการ update ครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแต่เขาเปลี่ยนแค่นี้เหรอเขาเปลี่ยนแค่ล็อบบี้เนี่ยนะแล้วก็มีอีเวนต์วาเลนไทน์เพิ่มเข้ามานะแล้วก็เปลี่ยน unit เห็นไหมนี่ Redux Redux นี่นี่ครับผม Redux Upgrade Titan Dualman นะครับผมแล้วก็มีตัว Go Valiant ด้วยนะครับ ในการ update เขาเป็นแบบตัว Exclusive นะก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ได้แบบ Go นะ ก็เดี๋ยวมาดู Passive แล้วก็ความสามารถของเขากันเลยนะครับผมก็ Passive ก็เป็นตัวที่แบบอืมของจริงนะ Passive คือการคำรามครับทำ damage ใน สิบห้า สิบห้า วินาทีนะจะมีการแช่แข็ง unit ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำระยะครึ่งหนึ่งอ่ะก็ระยะ ห้าสิบ ก็ทำทำการแช่แข็งอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ stun อยู่ที่ สองจุดห้า วินานไหมมันมันก็นานนะ แล้วก็ต่อไปเป็นเอ่อ ability นะครับ ability เนี่ยอาปากและพ่นไฟนั่นเอง สิบ วินะครับ เอาไม่ศัตรูนานถึง สิบ วิ แล้วก็ศัตรูจะติดไฟ สามสิบ วิทำ damage ครึ่ง damage ปัจจุบันนะครับ ในแต่ละวิแรงอยู่นะทำเป็นเล่นไป ครึ่ง damage อันนี้ damage สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น นะ ครึ่งหนึ่งก็ หนึ่งหมื่น นาน สามสิบ วิโอ้โห ต่อไปเป็น skill ที่สองนะครับ เป็นการทำให้แผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูทุกๆวิจะมีการดึงศัตรูด้วยนะอ่าแต่นี่เขาไม่บอกว่าทำ damage เท่าไหร่นะ ตัวโกก็เหมือนกันนะ ต่างกันแค่ ดี พี เอส แล้วก็ speed ในการโจมตีนะ ก็มีตัววาเลนไทน์ก็จะมีสี่ตัวสี่ตัวนี้เลยอ่ะฮะ passive ทำอะไรได้บ้างเนี่ยช่างมันแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจอ่านแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เรามาสุ่มดีกว่านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ในการสุ่ม เพราะว่าในตู้ในตู้ปกติอ่ะจะมีเปอร์เซ็นต์ออกมากกว่าเห็นปะเราไม่รอช้าครับแบมเฮ้ยเฮ้ย quest complete เฮ้ย เราได้ตัว legendary mythic ด้วยนะ เฮ้ย เราเราเราได้ mythic อะครับ โอเค อีกตัวครับ โอ้ ขอบคุณมาก เนี่ยเราตัวเท่ๆเลยยังไม่ได้เลย Dark Heart Clock Woman นะ Projectile do splash damage นะครับโจมตีแบบ projectile ทำ damage แบบ splash แล้วก็ slow ศัตรู สองจุดห้า วิ แล้วมัน slow มัน slow กี่เปอร์เซ็นต์ก่อน มันเป็น pass passive passive เฉยนะที่ทำให้เขาใจสลายนะครับ ability Killer Queen attack speed คูณสี่ นาน สิบ วิ โอ้โห speed สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะ แล้วคือคูณสี่เข้าไปครับ ตีเร็วขึ้นอ่ะ คูณสี่เข้าไป โอ้โห โหดมาก โหดมาก แต่ว่าสิบวิเองเนี่ย ดี พี เอส damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น อ่ะ มาดูตัวที่เราได้ดีกว่านะ Romantic ที วี ครับผม Passive นี่คือ Play Movie ครับผมเป็นหนังบนทีวีบนหน้าจอของเขานะครับทำให้ศัตรูในวงทั้งหมดโดนโดน damage แบบ เอ โอ อี นะ slow slow down เพื่อมาดูทีวีของเขาโอ้ แล้วไม่บอกด้วยว่ามัน slow เท่าไหร่ อันนี้เป็นแค่ passive นะ update มามีแต่ตัวเอาเรื่องนะ ability นะครับผมทำอะไรเนี่ยศัตรูทั้งหมดในวง เอ โอ อี นะ slow slow มากกว่าในการดูนะ มากกว่า passive อะแต่ก็นาน สิบห้า วิประมาณนั้นเลยแหละ คือทำให้ศัตรู slow หนักกว่าเดิมอะแต่ก็ปริซึมนะครับผมเปลี่ยนใหม่ โอ้โหโคตรเท่โอ้เจริญละ เราไม่ได้เก็บไว้นะครับ ปริซึมเราไม่มีเลยไม่ได้สุ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็มีด่านที่แบบด่านเก่าๆเพิ่มเข้ามาอีกนะ Cyber City Evil Town นะ เฮ้ย ตอนนั้นตอนนั้น Cyber City กับ Evil Town เล่นไม่ทันนะ เอานี้ดีกว่านะเผื่อได้ดาว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้เนี่ย slow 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 ไม่ได้ใส่เทรดให้มัน ไม่เป็นไร เราไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้ว เอ โอ อี นะ เปิดหนังอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไม่เอาไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ ดี พี เอส ไม่เยอะ ดี พี เอส หมื่นห้านะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเมื่อกี้ เฮ้ย เอาดีๆไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเค ตกใจเมื่อกี้ วงมันแปลกๆเหมือนตัวมันซ้อนกันอีกอะ แบม กันหลุดนะกันหลุดกันหลุด จะได้ Counter Strike เรา Counter Strike Counter Titan คง Counter Strike มันเกม นี่ครับเอาไปแลก The Knight มา แล้วคือ The Knight มันหาง่ายกว่าเดิมแหละ จะได้ เดี๋ยวเอาตัวไมโครโฟนมา ตรงนี้ ไม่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 มันวางได้สองตัวเลยนะ เพราะว่า hitbox มันน้อย นี่ เรามาดูหนังอะเรามาดูหนังกันนะ อือโรแมนติกโรแมนติกมาก อือหือ โถส้วม โถส้วมออกเดทนะครับ โรแมนติกจัด โอเค แล้วก็ อ่ะยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เราอัพ The Knight ให้มันตันก่อนนะ เราจะรู้เรื่องเลยอ่ะ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกพูดไปงั้นแหละ เฮ้ยเรายังไม่ได้ Sinister Clockman เลยอ่ะ ได้มาเมื่อไหร่แล้วนะ อัปเกรดครับ อัปเกรดไมโครโฟน ไมโครโฟนนี่คือถ้าเขาไม่ได้ปรับก็ <laughs> ตัวแบก ตัวแบกครับ ตัวแบกตีบอสนะ โอเค เอ้ยอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้างดิอย่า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  เกมดีคุณภาพดี กดไม่ได้ กดไม่ติด กดไม่ติด เลื่อนละเกม อ๋อมันซ้อนกันนี่ว่า เนี่ยตัวมันซ้อนกันเขาไม่เขาไม่แก้เลย เขาไม่แก้เลยครับ เกม เนี่ยเขาไม่อัพเอ้ยเขาเขาไม่แก้เลยตัวมันซ้อนกันเนี่ย เพราะว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ได้มันต้องกดถูกตัวด้วยนะเนี่ย ถ้ามันซ้อนกันแล้วมันแบบ damage ซ้อนกันเหมือนกันอ่ะ อันนั้นอ่ะดีแต่นี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะมันแค่ทำให้เราเล่นยากลำบากเพิ่มขึ้นเฉยๆ โอ้ย รอ wave ที่ห้าสิบรู้เรื่องเลย เอ้ยเอ้ย เอาไงครับจังมานี้ โลของเขากำลังจะ หลุด โอ้ยอย่าค้างดิปะโท และโลหมดแล้วก็ไมโครโฟนยังสามารถกำจัดได้อยู่นะครับผมอ่าไม่ได้แก้นะไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ สุดยอดและเราก็เอาชนะไปได้นะครับ ในเวลาเก้านาที อ้าวเป็นกันทุก map จริงๆนะครับไม่โผล่ที่เซิร์ฟวี เขา update การที่แบบ unit มองตามมาด้วยนะดูดิ เห็นปะ เห็นปะ นี่มองตามแล้วด้วยอ่ะถ้ายังมองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่โอ้ ยิงขึ้นไม่ได้ เรึบเรึบ นี่ มองตามเราด้วยเนี่ยอย่างเฟี้ยวอ่ะแต่มันก็ได้แค่นั้นแหละ กลับมาเป็นคนดีกว่าเอ้ยกลับมาเป็นคนแล้ว ผมไม่ใช่กระสือแล้วโอ้โหขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวเราเราไปสุ่มปิดปิดท้ายนะ ขอสักตัวสองสองตัวเนี่ยขอสักตัว แปลก แปลกๆ ตัวเลยอะอัปเกรด speaker มูเมนโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผมสำหรับ map Skibidi Tower Defense ก็ก็ถ้าเกิดมันมีอะไรที่ดีขึ้นมาก็เดี๋ยวจะมาอีกทีแล้วกันนะหรือถ้าสุ่มได้ตัวดีหรือเปล่า ไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะหรืออาจจะ เล็บสุดก็ได้ไม่แน่ใจครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย